สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ให้นะคะลาวสตาร์ แนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ นะคะ วันที่เจ็ดนะคะ มาดูกันค่ะ แนวทางลาวสตาร์วันที่เจ็ดค่ะ แอดได้คิดคำนวณนะคะ ลาวสตาร์ในวันที่หกแอดให้ไปมันผลที่ออกออกเก้า ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดล่างนะคะ ไม่เข้านะคะ มาดู วันที่สิบเจ็ดกันเลยค่ะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ แนวทาง มีหก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สี่ นี่นะคะ หกตัวนะคะที่ แอดคิดว่าน่าจะมานะคะ ตัวชนคือสองนะคะ เน้นเน้นวิ่งรูดสองนะคะลาวสตาร์นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ เน้นเน้นสอง มาดูตัวจับคู่ของแอดเลยค่ะ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ ตามนี้นะคะ คิดออกมาหรือจับคู่ออกมาได้หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ นะคะ ตัวนี้ตัวฟันฟันรูดเน้นเน้นวิ่งรูดสองนะคะ มาดูตัวเน้นตัวฟันที่แอด จะ เน้นให้นะคะ มีที่ติดสองนะคะ เจ็ดสอง หกสอง สองหนึ่ง สองสองนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางหรือการคิดคำนวณเท่านั้นนะคะ ไม่ชอบผ่านเลยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่อง เก้าเก้า เอฟ พี พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะ เก้าเก้า เอฟ พี พารวยนะคะ แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เก้าเก้า เอฟ พี พารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ